สบายดีจ้าพี่น้องสบายดีพี่น้องมื้อสู่ทุกคนเด้อสบายดีตอนเที่ยงพี่น้อง <laughs> จ้าตอนเที่ยงมื้อนี้อยู่อันหน้าเฮือนพี่น้องกับอีแม่พากันอัน งัดหมอน แล้วก็หยิบ
สบายดีพี่น้อง งัดหมอนเด้อพี่น้องมื้อนี้นะบ่ได้ไปไส
พากันหยิบหมอนพี่น้อง วันว่างวันหยุด <coughs> กะหยิบไว้สงกรานต์พี่น้องสงกรานต์นี้เราสิมีแขกพี่น้องแขกพิเศษ <laughs> เพิ่นสิมายามมาเล่นสงกรานต์พี่
มาแต่ไกลไกลเลยพี่น้องเอ้ย
แม่นมาแต่ทางไกลพี่น้อง <laughs>
หมอนก็มีหลายหน่วยอยู่แต่ว่าก็ยังยัดตัวใหม่ให้เพิ่นโอน มีหลายอยู่ดอกพอได้ใช้อันนี้ก็มายัดเพราะว่ามีงิ้วอยู่พี่น้อง อันได้ซื้อสมอนมาไว้แหละ ซื้อสมอนมาไว้สิบหน่วยก็เลยยัด
ขออัน
สิบหน่วยได้นี่พี่น้อง
ขอโทษขออภัยหลายพี่น้องเฮือนอยู่แคมทางเสียงรถเสียงรางนี่ <laughs>
มื้อนี้คือว่า อากาศนี่เอาๆนะครึ้มๆเนาะคือฝนสิตกเนาะ
อืมนี่คือฝนสิตกนี่แหละ
ตกนะแม่จะกินอึ่งนี่
พากันหยิบหมอนเด้อพี่น้องตัวนี้แม่นแล้วแล้ว
เบิ่ง อะ ว่างๆเลย ไปหาบดดอกกระเจียวอยู่หน้าโคกเนาะ
อืม
อยากเด้อ สงกรานต์ก็สิฮอดแล้วพี่น้องเอ้ย
ใกล้ๆสิฮอดปีใหม่ลาวแล้วพี่น้องสงกรานต์ ทั่วประเทศ <laughs>
สงกรานต์ปีนี้ทรงสิม่วนเนาะเพิ่นปล่อยให้เล่นเลย
แม่น
สงกรานต์ปีนี้บ่ทันได้เกี่ยวข้าวเดะแต่ละปีสองปีนี่เกี่ยวข้าวใส่สงกรานต์เนาะ
แม่น
อันนี้ข้าวหากะยาย
จักปีแล้วเราไปเล่นสงกรานต์สามเนาะสองพันสิบเก้าแต่ว่าสองพันสิบเก้า
สามปีบ่ลูกบ่จื้อแลแม่ก็เฒ่าแล้ว
โควิดพี่น้องแล้วก็บ่ได้เล่นปีนี้เพิ่นเปิดน้ำเปิดเขื่อนใหญ่ คือสิม่วนปีนี้
ไปเล่นแล้วเนาะปีนี้เนาะ
ก็สงกรานต์นี่ก็ขอให้ เอฟ ซี ทุกคนแล้วก็พี่น้องทุกๆคนเนาะมีสุขภาพแข็งแรงอยู่เย็นเป็นสุข <laughs>
ดีมีแรงเด้อปีใหม่สงกรานต์ รักษาสุขภาพ หยิบหมอนก็บ่จะเห็นหุ่งปานใด
แม่ย้านน้องคอนหยิบบ่เป็นพี่น้องแล้วก็หยิบเองให้มันละเอียดพู้น
ให้น้องคอนหยิบ เออให้เพิ่นยัดยัดให้แม่แหละพอดีหมดงิ้วสามศอกพี่น้อง
เนาะงิ้วติดหัวกระดึกอยู่
งิ้วติดหัวติดตาอึกทึกอยู่ได้นี่ หยิบพอดีได้สิบหน่วยผสมหมอนซื้อมาไว้แต่โดนแล้วแหละ มื้อนี้แหละมีโอกาสพักผ่อน
ของกินอยู่ทางหลังพี่น้องออกก็ออกมากิน
ก็เลยได้หยิบจักหน่อยก็สิแปลงหยิบได้แล้วก็ ก็ได้สี่หน่วยเนาะ
อืม
ปีใหม่ปีนี้ก็ สิไปเที่ยวไสเด้เฮานี่เนาะล่ะ
น้องคอนว่าสิเล่นอยู่หน้าเรือนนี่แหละพี่น้องนี่
เล่นอยู่หน้าเรือนบ่
เอาอ่างน้ำออกมาจักเท่าใดเนาะเขาขายอันนั้นนะอ่างเล่นน้ำนะ
สิบพันติ
บ่ ตัวใหญ่ๆประมาณสี่ห้าแสนพู้นแหละสี่ห้าแสนกีบพี่น้อง
แม่น
พันพันบาทเนาะ
เป็นเงินไทยกับพันบาทแหละ
อืม
ลิ้นอยู่เพื่อนนี่แหล้วอย่าหลดอย่าลางแม่ก็ดีใจแล้วลิ้นอยู่เพื่อนส่วนหมู่มาลิ้น
แม่นรถหลายทุกปีพี่น้องเอ้ยสงกรานต์แต่ละปีอุบัติเหตุ
อืม พี่น้องคือกันพี่น้องเอ้ย เอฟ ซี หมดสุขุทุกคน
ไปมาก็ระวังแหน่เด้อพี่น้องขับรถหยังก็ได้
ลิ้นบุญ แม่เดินทางไปเที่ยวใส่มาใส่กะค่อยไปค่อยมาเด้อพี่น้องเอ้ยตลอดปลอดภัยเด้อส่วนแม่เพชรนี่สิบ่ได้ไปใส่แล้วยิงแขวอยู่เฮือนนี่แหละ
ไปหาสรงพระจักมื้อใดเนาะเพิ่นเอาพระลง
เออทางมันพระอืม
เอาพระลงแล้วก็ไปหาสรงพระพี่น้อง
ส่งพระส่งผู้ใหญ่ผู้เฒ่าผู้แก่ลงไปแล้วส่งผู้เฒ่าก่อน
พ่อเฒ่าแม่เฒ่าแม่
พระแม่เฒ่าคิดจะกินอันแมงแคงเลยทีนี้แมงแคงกระป่งเลยแน่นอนเนาะแต่ก็ยังบ่หลาย
แมงแคงก็ยังน้อยๆแมงแคงจิกพี่น้องเคยกินบ่แซ่บเลยคั่วกินคั่วแล้วก็ป่นยังน้อยๆยังแดงๆไปเบิ่งมื้อนะ
น้องคอนมันก็ดีใจตื้นตันใจอยู่ผู้ใหญ่เพิ่น <laughs> มีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นสิมายามน้องคอนมาแต่ไกลไกล
<laughs> ตื่นเต้นพี่น้อง เมื่อวานนี้ก็พากัน
แต่เพิ่นสิมาจักคนเนาะ
วานนี้พากันเมี้ยนเรือนกับอีแม่หมดมื้อพี่น้องเก็บถ้วยเก็บบ่วง
หมดมื้อเลย
จัดเครื่อง <laughs>
แล้วแล้วแล้ว
อืม
ยังแต่ไปหาเบิ่งของอยู่ของกินมาใส่ตู้ไว้ใส่ยังขาดสดๆอะไรเนาะล่ะแซ่บเนาะ
อืม
บ่เห็นหุ่งนี่นี่พี่น้องงมไปเลยงมเท้าไป
มาสิ
เท่าเลย
อันนี้นะใส่ในมันเลยพี่น้อง อันนี้นะยังสิใส่ซบอีกได้บ่แม่นว่าสิหมุนแบบนี้เลย
ก็มีศพศพก็งามเลยแม่ซื้อมาซักแล้วซักใหม่มันจะขิวซักแห้งมาแล้วก็อันนี้เราก็หยิบแล้วแล้วเราก็ตบดีๆแล้วก็บ่แม่นตบแต่ให้ไว้ให้อันนี้มัน
แพมัน
เสมอกัน
ก็หนาอยู่เนาะย้านแต่ว่ามันแตกพี่น้องยัดอันใหญ่โพดนี่
อันยัด ใหญ่โพดเนาะ
ใหญ่โพด
ยิ้วสามศอกพอดีได้สิบหน่วยพี่น้อง
พอดี ถือคนหัวใหญ่นอนก็พอดีแตก
<laughs> จะตุ้มพุงที่ลิงอยู่กะซุมแม่เพชรก็มื้อนี้เป็นวันเสาร์เนาะ
แม่น้องคอน
ก็บ่ได้ไปไสเด้อพี่น้องเอ้ย
อ่า น้องคอนค่ะ วันจันทร์วันอังคารนี้ก็กินเลี้ยงอยู่โรงเรียนพี่น้อง <laughs> แล้วก็พักพู้นแหละน่าสิแม่นเดือนหน้าจึงสิได้เข้าอีกบ่เดือนหน้าก็ท้ายเดือนพู้นแหละ
บ่ได้ไปสวนมันเด้อแต่มื้อแม่เพชรเป็นวินบ่ได้แล้วก็หยุดเลยไอ เอฟ ซี เพิ่นก็บอกว่าหยุดก่อนหยุดก่อน
เออแล้วก็เกียมเครื่องอันนี้แหละพี่น้อง
<laughs> มึง ให้ไปทานอันหยังไปทำความงามไปทำอันความสวยก่อนเพิ่นว่า
<laughs>
พากันหยุดพี่น้อง หยุดก่อนหลังจากว่า เป็นวินมาแล้วก็หยุดแล้วทิศนี้บ่ได้ไปไสแล้ว อยู่ไปก็เฮ็ดแบบนี้แหละ อยู่บ่เป็นต้องอยู่ละล่านี่ ถ้าบ่ได้เฮ็ดแบบนี้หาทางไปได้จะหน่อยนี่
แล้วหมดแล้วพี่น้องอีแม่เฮ็ด น้องคอนก็ลองหมุนเบิ่ง
หมุนไปเรื่อยๆผู้ผู้เดียวสิบหน่วยเลยมันเฮ็ด
<laughs> พอดีจักหน่วยแม่
อ่ะ วันที่สิบ
สิบหน่วย
จะไหนก็เอาตู้แช่เข้าไว้แล้วนี่ กดไว้คือว่าเอาศพหมอนมาใส่ละ
อยู่ไส
แห้งเลยได้สักแล้วอะไรไปเอามาลงงามมอง อ่าพี่น้องน้องคอนเป็นคนใส่โศกเด้อ โศกก็มีหลายสีก็ได้พี่น้อง สีเขียวสีฟ้าสีแดงสี หยังตากะโล <laughs> หยัดหากะหากะใส่โศกสองหน่วยพี่น้อง งามบ่ สีนี่เป็นสีบัวเนาะปนสีแดง แม่เป็นคนยิบน้องคอนเป็นคนใส่ ใส่โศกหมอนนะพี่น้อง โศกก็ซื้อไว้แต่ดนพุ่นแหละหากะสิใส่ เด้งามเนาะ งาม นอนมึงได้จะหน่อยเป็นได้สิบ่ไหลตรูดบ่เบิ่งนี่ก็แพ้มือ <laughs> จะหน่วยได้จะหน่วยแล้วค่ะก็ได้สองหน่วยพี่น้อง จักสิไปใส่เนาะมื้อนี้เนาะ ว่าสิพักผ่อนก็สิบ่ได้พักผ่อนได้อยากไปได้คิดอยู่ได้นี่ อยากออกหน้าจักอยากไปใส่
น้องคอนสิไปย้อมผม
น้องคอนสิไปย้อมผมจะเอาสีหยังละ
โอ้โห <laughs>
เอาสีหยังก็เนาะ
ย้อมผมเป็นอัน
เอาสีหยังเนาะพี่น้องเนาะน้องคอนนี่เนาะหน้าตาแบบนี้
กินเลี้ยง วันคาน
เอาสีขาวด้วยล่ะ
ฮะ สีเทาเนาะ
สีเทา เออก็แล้วแต่แล้วแต่เจ้าแล้วแต่ผู้มัก ปีหนึ่งมีทีเดียวเอาสุดๆไปเลยเป็นยังขาวหมดหัวเลย <laughs> ปีใหม่ปีนี้ ทรงสีม่วนขนาดเลยบ่ได้ลิ้นมาหลายปีแล้วเนาะ
อืม
แต่น้ำเนาะก็จักหลายจักน้อยแล้วน้ำนี่
ลายอยู่ดอก
หน่วยที่สามเลยพี่น้องเอ้ย พุ่นแหละไปกองไว้อยู่ห้องไอ้กั้งพุ่น กินกาแฟนมนี่ล่ะเอ้ย ว่าสิซื้อกะเปียกมาอันต้มมื้อนี้ผัด ให้นางตอนสั่งให้
นอน
สั่งอัน สั่งถั่วงอกน้ำทอรี่แล้วบ่เห็นมาส่งเออ
นั่งตอนไปสวรรค์
บ่เห็นมาส่งแล้วก็ย่า บ่ต้ม เบิ่งมื้อนี้ เบิ่งผ้าเบิ่งฝนพี่น้องเบิ่งทุ่งผ้า คือฝนสิตกแล้วครึ้มๆอยู่ได้พี่น้องเอ้ย พอใจว่าโอ้ยให้ให้มันตก สิไปเอาอึ่งมากิน โอนพอใจกำลังย่างเดินทางออกมา
ไปใส่นะ
ไปใช้
ไปชื่อเพิ่มมากินเขาเลย
เอาแล้วไปซื้อเฟืองมากินข้าวมากเงิน
สบายดีพี่น้อง
ยังบ่แล้วบ่
ยังเลยหากันแล้วประตูห้องน้ำ
เออเพิ่นเฮ็ดประตูห้องน้ำได้พี่น้องเอ้ยประตูห้องน้ำอัดบ่แจบมันจะพังแหละ พากันเฮ็ด กับลูก
มีแต่ชิเท
เท
โทษ
เทพื้นบ่
ตาบอนมันนะนี่แหละบอนบอนมัน
เออเทพื้น
ลุกกระดากระดาอยู่แถวพื้นเลย
แม่น ซื้อเอาทราย ทรายเจ้าได้แล้วมีแต่ซื้อปูนบ่มีเด้อหันเจดิด มีแต่หันเวียดง่อยก็ไปเอา
เดี๋ยวเอาไปให้เอา เพิ่มมา
ไปซื้อเอาเองไปเงินเขาอยู่ทงสะดำพง
แล้วแล้วเด้อพี่น้อง <laughs> บัดนี้ก็สิเอาเข้าไปไว้อยู่ในห้องไอ้กั้งพู้นแหละพี่น้อง นี่ มีแต่สีงามๆ <laughs> อีแม่เพิ่นก็ไปซื้อข้าวเปียกให้พ่อเลย ก็สำหรับคลิปนี้น้องคอนก็จะได้ขอลาไปก่อนเด้อพี่น้องฝากช่องน้องคอนสวรรค์เด้อลาไปก่อนพี่น้อง